ได้ข่าวมาว่าพี่จันยากลัดล้อมประธานกลุ่มกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลบางขุดเคยมีชีวิตที่ยากลำบากในวัยเด็กมาก่อนพี่จันยาจึงคิดหาวิธีที่จะทำยังไงให้ครอบครัวมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยไม่เป็นหนี้จนพบกับทางออกที่สามารถแก้ไขปัญหาหนี้สินได้ พี่จันยาจึงบอกต่อคนในชุมชนจนเกิดเป็นโรงเรียนแก้หนี้ เอาละ ไอเราก็หนี้เยอะซะด้วยสงสัยต้องแก้ปัญหาหนี้ซะหน่อยแล้ว เดี๋ยวเราไปปรึกษากับพี่จันยากันดีกว่าว่าจะทำยังไงถึงจะปลดหนี้เหมือนพี่เขาได้บ้าง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่จันยาป่ะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อพอดีผมอยากมาปรึกษาพี่พอดีตอนนี้เป็นหนี้เยอะมากทำยังไงก็ไม่ปลดหนี้สักทีเห็นว่าที่นี่ปลดหนี้ได้แล้วก็เป็นโรงเรียนแก้หนี้ด้วยดูว่ามีวิธีการอะไรยังไงถึงแก้หนี้ได้ครับ
อ๋อ ค่ะก็ตรงตรงนี้นะคะเราก็มีเรื่องของโรงเรียนแก้หนี้นะคะที่ได้ดูแลช่วยเหลือคนในตำบลแล้วก็ตำบลข้างเคียงนะคะแต่เรามีค่ะมีพี่เลี้ยงที่ผ่านกระบวนการโรงเรียนแก้หนี้แล้วเนี่ยแล้วเขานำกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็เขาตอนนี้เขาเป็นพี่เลี้ยงให้กับคนอื่นๆได้อีกหลายคนก็คือการขยายผลเดี๋ยวเราจะพาน้องไปรู้จักแล้วก็ไปแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะคะ
ได้ครับ
อ้าวเจมมาแล้วเหรอ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ๋อพี่ทำบัญชีครัวเรือนจ้ะ
อ๋อทำบัญชีครัวเรือนเหรอ แล้วงี้ผมจะมาแก้หนี้ผมต้องทำอะไรยังไงบ้างครับ
อ๋อ เริ่มต้นที่ว่าเราจะต้องจดบัญชีครัวเรือน เพราะว่าเราจะรู้ว่าเดือนเดือนหนึ่งอ่ะเราจ่ายไปเท่าไหร่เรารับมาเท่าไหร่เพื่อเราจะได้เอามาดูว่าเอ๊ะเราจะต้องมีลดค่าใช้จ่ายอะไรบ้างอะไรจำเป็นอะไรไม่จำเป็น
ครับ อ๋อ
อันนี้คือจุดแรกที่ว่าเราจะ เอ่อเข้ารู้ใช่จ้ะต้องรู้ตัวเองว่าเราควรจะลดหรือเราควรจะเพิ่มตรงไหน
เริ่มแก้หนี้ ครับ ตั้งแต่เกิดมาบอกตรงๆเลยครับว่าเจมก็ไม่เคยให้ความสำคัญกับเรื่องของการทำบัญชีรายรับรายจ่ายมาก่อนไม่เคยรู้ว่าตัวเองใช้จ่ายอะไรบ้างในแต่ละวันมีก็ใช้ไปเรื่อยไม่เคยเหลือเก็บแต่เท่าที่คุยกับพี่ดาเบื้องต้นก็รู้สึกว่าการทำบัญชีรายรับรายจ่ายสำคัญมากๆและเป็นขั้นตอนแรกๆที่จะทำให้เรารู้ว่าเราเป็นหนี้เพราะอะไร ซึ่งจะทำให้เราสามารถตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นในแต่ละวันออกไปได้ในทันที เมื่อค่าใช้จ่ายน้อยลง เงินออมก็จะเหลือมากขึ้นนั่นเองครับ
กระบวนการขั้นที่สองก็คือเรื่องของบัญชีครัวเรือนรายรับรายจ่ายนะคะว่าในรายรับรายจ่ายของคุณนั้นว่าคุณจ่ายเรื่องอะไรไปบ้างแล้วเงินที่คุณจ่ายไปเนี่ยคุณได้มาจากไหน
ครับ อืม ครับ
อันนี้ก็คือจะเป็นกระบวนการนะคะโดยในกระบวนการเนี่ยเราก็จะมีการปรับวิธีคิดทุกขั้นตอนนะคะโดยที่ใช้หลักของอริยสัจสี่นะคะทุกสมุทัยนิโรธมรรคเนี่ย
ครับ ครับ
นำไปสู่การแก้ไขปัญหาในกระบวนการเราเนี่ยนะคะเราจะให้คนที่เข้าเรียนทุกคนเนี่ยมีการบ้าน
อืม อ่า
การบ้านก็คือแต่ละเดือนเนี่ยให้แต่ละวันนะคะไปจดทำเรื่องของรายรับรายจ่ายว่าคุณมีรับอะไรบ้างจ่ายอะไรบ้างนะคะแล้วก็นำมาวิเคราะห์กันมันจะถึงได้รู้ว่าสาเหตุของการเป็นหนี้
อืม ครับ อืม
นะคะแล้วเราก็จะมีการกระบวนการเรื่องของทำแผนปฏิบัติการว่าถ้าคุณจะหมดหนี้ได้นั้นคุณจะต้องทำเรื่องอะไรบ้างนะคะแล้วเราก็ให้ทุกคนเนี่ยจากที่เราทำข้อมูลมาเนี่ยจะเห็นว่าทุกคนเนี่ย
ครับ
ไม่มีเงินออมเป็นของตัวเองเลยมีแต่จ่ายจ่ายจ่ายเราก็มีกระบวนการว่าถ้าคุณจะเก็บออมเพื่ออนาคตเนี่ยคุณต้องมีเงินออมเป็นของตัวเองด้วย
อืม นี่ครับพี่ดาประมาณนี้อันนี้เป็นรายรับรายจ่ายของเจมส์ครับ
อ๋อ กาแฟนี่จำเป็นต้องกินทุกวันไหม
ก็ ก็ไม่เท่าไหร่ครับกินไม่จำเป็นทุกวันก็ได้ครับ
อืม แต่ข้าวเนี่ยเราจำเป็นต้องกินทุกวันใช่ไหม
ครับ
แล้วลอตเตอรี่เนี่ยถ้ามันเยอะเราก็เบาลงไหมเราจะลดรายจ่ายได้ยังไงถ้าเราไปใช้เยอะอย่างเงี้ยอย่างกาแฟเนี่ย
อ๋อ ครับ
ถ้าเราเคยกินแก้วละร้อยห้าสิบเรามากินแบบธรรมดาสัก ห้าสิบเจ็ดสิบอะไรเนี่ยเราก็จะมี รายได้เพิ่มเหมือนว่าเงินเหลืออย่างเงี้ยจ้ะ
ครับเงินก็จะเหลือเยอะขึ้นเนาะถ้างั้นเดี๋ยวเจมส์ต้องลดกาแฟแล้วแหละลอตเตอรี่ก็เบาได้ก็เบาเบาลง
ใช่จ้ะ อ่าสัก สิบใบเหลือสักห้าใบอะไรอย่างเงี้ยก็ เราก็จะมีเงินเหลือตรงนี้เรามีภาระหนี้สินตรงไหนที่มันจำเป็นดอกแพงหรืออะไรเงินกู้อะไรเงี้ยเราก็เอาเอาเงินตรงเนี้ยสามารถที่จะเอาไปใส่ตรงนั้นได้นะพี่ว่าเนี่ยอ่า
ครับ โอเคอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นเนาะพี่ที่จะลดค่าใช้จ่ายของเจมส์นะครับ
จ้ะก็แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เนี่ยเขาทำอาชีพทำนากัน
อ่า
แล้วทีนี้พอมีโครงการโรงเรียนแก้หนี้เข้ามาเขาก็เอ่อเอาอาชีพมาให้เรา
ครับ ครับ
นี้ก็ให้เราเลือกดูมันจะมีกลุ่มที่ว่าเลี้ยงไก่ไข่แล้วก็เลี้ยงแพะ แต่เลี้ยงไก่ไข่คือมันจะมีการลงทุน
อ๋อ ครับ
เอ่อลงทุนนี่คือหมายถึงเรื่องอาหาร
อ๋อมีการให้อาหารครับ
แต่ ถ้าเรากลุ่มเลี้ยงแพะเรา สามารถที่จะเอาวัตถุดิบในหมู่บ้านเนี่ยเช่นกระถินกระถิน
หมายถึงพวกหญ้าพวกอะไรพวกนี้อ๋อครับ
หญ้า
อืม
ที่อยู่ในหมู่บ้านเราตามถนนน่ะ
ครับ
เอามาให้แพะกินได้เราไม่ต้องมีรายจ่ายตรงนั้นแต่เราแค่ลงแรงเพื่อให้ได้รายได้เพิ่มขึ้นมา
อืม อ๋อ อ๋อโอ้ถ้างั้นเจมส์น่าจะสนใจเลี้ยงแพะดีกว่าเดี๋ยวเจมส์อาจจะรบกวนพี่ดาพาเจมส์ไปดูหน่อยว่าเลี้ยงแพะมันยากง่ายยังไงแล้วเจมส์จะ
อ๋อจ้ะ
ดูว่าเลี้ยงแพะจะปลดหนี้ได้ไหม พาเจมส์ไปดูหน่อยครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับ การเลี้ยงแพะก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนแห่งนี้ไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะเราสามารถนำเนื้อแพะไปขายสร้างรายได้ และยังมีรายได้จากการขายมูลแพะอีกทางหนึ่ง ซึ่งนอกจากการเลี้ยงแพะแล้ว โรงเรียนแก้หนี้แห่งนี้ยังมีการสร้างอาชีพให้กับผู้ที่ต้องการปลดหนี้อีกหลากหลายอาชีพ ตั้งแต่อาชีพจักสานที่สานเป็นกระเป๋ารูปแบบต่างๆ ส่งขายตามงานแสดงสินค้าทั่วทั้งประเทศ การทำเสื้อผ้าลายพื้นถิ่น และการปลูกดอกดาวเรืองและดอกบัวขาย เนื่องจากชุมชนแห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องของวัดโคสิตาราม หรือวัดหลวงพ่อกวย ก็จะมีผู้คนจากทั่วทั้งประเทศ หลั่งไหลกันเข้ามากราบไหว้ขอพร การปลูกดาวเรืองและดอกบัวขาย ก็จะสร้างรายได้อีกทางหนึ่ง อาชีพหลากหลายแบบนี้ผมเชื่อว่าการแก้หนี้ในชุมชนแห่งนี้ไม่น่าจะใช่เรื่องยากแล้วล่ะครับ
จากที่เราทำมานะคะถ้าหนี้รายน้อยๆเนี่ยหมด
ครับ
แต่หนี้ที่เป็นก้อนใหญ่ๆเราเห็นจากการที่เราสรุปบทเรียนร่วมกันก็คือว่าหนี้ก้อนใหญ่ๆเนี่ย ไม่หมดแต่ลดลง
อ๋อ
สองสิ่งเห็นการเปลี่ยนแปลงถ้าบางคนไม่ลดลงเนี่ยก็คือเรื่องของไม่ไปกู้เงินเพิ่ม
เปลี่ยนพฤติกรรม
เปลี่ยนพฤติกรรมไม่กู้เงินเพิ่มแล้วก็มีอาชีพและอนาคตเนี่ยหนี้ก็จะลดลงเราก็จะมีคาถาให้ว่าฉันอยากหมดหนี้ให้ทุกคนท่องทุกครั้งให้ขึ้นใจว่าฉันอยากหมดหนี้
ครับ ครับ อืม อ๋อจำให้ขึ้นใจ ครับ ครับ
และหมดหนี้ด้วยตัวของฉันเอง
แม้คาถาแก้หนี้ของชาวบ้านหัวเด่นไม่ธรรมดาจริงๆ คุณผู้ชมฟังกันแล้วก็ลองไปทำตามกันดูได้นะครับ ส่วนเรื่องของการตลาดของโรงเรียนแก้หนี้ก็ไม่ต้องกังวล เพราะเขามีเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงที่ทำเรื่องของตลาดออนไลน์และออฟไลน์ มีการนำสินค้าไปขายตามงานแฟร์ต่างๆ เพื่อเพิ่มช่องทางการขายสินค้าให้กับคนในชุมชน อย่างการตั้งร้านนอกพื้นที่ที่เราได้เห็นกันอยู่นี้ ไม่เสียค่าที่แม้แต่บาทเดียวแถมยังได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการเดินทางจากหน่วยงานภาครัฐ เพื่อนำสินค้าของชาวบ้านมาขายในงานกันด้วย ผมเชื่อว่าหากชาวบ้านยึดมั่นตามคาถาแก้หนี้ได้อย่างคงเส้นคงวา ไม่นานก็คงปลดหนี้ได้ไปตามๆกัน อีกทั้งยังเป็นอาชีพที่สามารถต่อยอดในอนาคตได้อีกด้วยครับ